เอาว่ามา
ค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปซื้อของก่อน
นี่บินมาแล้วก็จะบินกลับเมื่อไหร่
มา
<coughs> นั่งรถมาขับรถมาเหรอ
ขับรถมาค่ะ กลับมาอยู่เมืองไทยถาวรแล้วค่ะ
เดี๋ยวถือ ว่ามามีอะไร มีปัญหาอะไรจ้าเทวดาอะไรใครดวงวิญญาณอะไรเข้ามาอยู่ในนี้
มันจะไล่ข้ามันจะไล่ข้า
อ้าว ใครไล่เธอ
มันจะไล่ข้า
ใครอ่ะใครอ่ะ
อีคนนี้มันจะไล่ข้า
แล้วเธอก็ไปเกิดไม่ดีกว่าเหรอ
มันจะไล่ข้าไปจากมัน
อ้าวแล้วเธอจะไปอยู่ทำไมในเมื่อ จะไปเกิดไม่ดีกว่าเหรอ แล้วเธออยากไปหรืออยากอยู่ เธอ
ข้าไม่ปล่อยมัน
ข้าไม่ปล่อยมัน
อ้าว
มันคือคู่ของข้า
มันเป็นคู่เหรอ
ข้าไม่ปล่อยมัน
มันสาบานตมาเมื่อไหร่ชาติไหน
มันไม่เคยสาบานแต่ข้ารักมัน
อ๋อรักเฉยๆรักเขาข้างเดียวเปล่า
ข้าจะอยู่กับมัน มันจะไล่ข้า
อย่าไปคิดว่าไล่เขาอยากจะเปิดทางให้เราไปบวชไปเป็นคนแล้วเป็นวิญญาณเกาะไปเกาะมามันไม่มี
ข้าไม่อยากไป
เอ้ยบางทีอาจจะติดใจก็ได้นะ
ข้าไม่อยากไป
ไปแล้วอ๋อเกิดแล้วมันดีอย่างนี้เองเหรอ อย่าไปเสียใจ ก็วิญญาณทุกคนน่ะทุกดวงก็เสียใจไปก่อน แต่สุดท้ายไปเกิดแล้วโอ้มันดีอย่างนี้เองเหรอ
มันว่าข้าแกล้งมัน มันอาย มันอาย แต่ข้าไม่ได้แกล้งมัน ข้าเป็นทหาร
เข้าใจ
ข้าเป็นทหารจริงๆ ข้าไม่ได้แกล้งมัน
ก็ไม่ได้แกล้งก็ดีแล้วไงเราอะเป็นดวงวิญญาณเราก็ไปเกิดในภพภูมิของเราสิ เราจะไปอาศัยเขาทำไม เราก็ จะต้องไปเป็นมนุษย์เหมือนกับชาวบ้านเขา เราก็มี ศักดิ์มีสีมีฤทธิ์มีเดชเราจะไปเป็นผีกระจอกล่องลอยไปล่องลอยมา
ข้าห่วงสมเด็จพระนเรศวร ข้าไปไหนไม่ได
ห่วงสมเด็จพระนเร้ศวรไปไหนไม่ได้
ข้าห่วงท่าน
โอ้ห่วงก็ห่วงห่วงแล้วไปอยู่ในตัวเขาทำไมล่ะ
มันคือคู่ของข้า
แล้วมันเป็นคนแล้วไงมันยังไม่เห็นห่วงพระนเรศวรเลยตอนนี้ มันยังมาห่วง ลูกเต้ามันอยู่แล้วนี่ มันหมด ภูมิแล้วหมดภพแล้วเขาก็เปลี่ยนแล้ว ในเมื่อเขา ไม่เข้าใจแล้วเราก็เปิดโอกาสให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขาเราก็ไปอยู่ในชีวิตของเรา
ข้าอยากไปหาท่าน แต่ข้าไปไม่ถูก
ใจเย็นๆนี่เขายังไม่ได้มาบวชให้เลยใช่ไหม เขาบวชกันยัง ร่างนี้ไอ้ร่างนี้เขาบวชให้ ดวงวิญญาณนี้ยัง
หนูบวช
บวชอยู่ค่ะ
จะครบเมื่อไหร่
45 วันวันที่ 24 ค่ะ
วันที่24เดือนนี้ครบเจ้าค่ะ
อ้าวได้ไปเกิดแล้วจะติดใจขอบอก ได้มีเนื้อมีหนัง ได้ไปสร้างพลังของตัวเองได้สร้างเกียรติยศชื่อเสียงตนเอง ไม่ต้องเป็นผีวิญญาณล่องลอยไปทำอะไรก็ไม่ได้ แล้วมีแต่อุปสรรค ไปเกิดเป็นเนื้อเป็นหนังสร้างบุญสร้างกุศลสร้างประโยชน์ให้ประเทศชาติไปเป็นทหารเอกได้เลยเดี๋ยวเข้ากองทัพไปเลย มี ลูกน้องมีผู้ใต้บังคับบัญชา ไปป้องกันประเทศชาติอย่าเสียใจเป็นชายชาตรีไปเสียใจอะไรร้องไห้กับผู้หญิงโอ้ย ประเทศชาติเกียรติยศชื่อเสียง สำคัญกว่า ผู้หญิงหาที่ไหนก็ได้ โอ้ยผู้หญิงกระจอก ชายชาตรี ชาติทหารต้องเข้มแข็งประเทศชาติเป็นเรื่องใหญ่ <laughs> จริงหรือเปล่าผู้หญิงมันกระจอกไม่ ไปบ้านไหนเมืองไหนมันก็หาได้อยู่แล้วโอ้ยมันมาจีบเราเองแหละโอ้โห พวกพี่ทหารค่ะพี่ทหารขา พี่ช่วยเหลือประเทศชาติโอ้ยน้องอยากจะขอรับใช้พี่เยอะแยะ โอ้นี่นายร้อยนี่นะผู้หญิงไปจีบกันเต็มไปหมดเลยยังไม่ทันจะจบเลยนะเขาเอาตัวไปแบบว่าไปให้ดูตัวกันเลยลูกเศรษฐีมากมายโอ้ยขอ
ข้าเป็นคนรักเดียวใจเดียว
ให้ รักเดียวใจเดียวก็ดีแล้วไงแต่ว่าคนละชาติไงเราก็ต้อง <laughs> ให้มันถูกต้อง เอาไปเกิดใหม่สร้างประโยชน์อีกไปติดกับผู้หญิงทำไม ผู้หญิงเขามีไว้ให้ปฏิบัติเราไม่ใช่เราไปปฏิบัติมัน ชายชาตรี <laughs> ชาติทหาร เอ้ยเราไปทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ เป็นแม่ทัพในกองอย่าไปอะไรอาวรณ์ไม่ใช่เรารังเกียจเขา แต่เราต้องเข้มแข็ง นึกภาพออกไหม ชายชาตรีจะต้องแบบว่าไปที่ไหน พวกสาวทั้งหลายจะต้องมา ปฏิบัติรับใช้เห็นเราเป็นเหมือนดั่งเทพเทวา ไม่ใช่ไปเกาะผู้หญิงโอ้ยอายเขาจัง ตามนี้ เข้มแข็งรูปรอรูปงามสติปัญญากำลังวังชาครบไม่กลัวอะไร ดื่มจะมีเยอะซะด้วยเยอะ จนปวดหัวเดี๋ยวก็พี่จ้าพี่จ๋า พี่ทำไมไม่มาบ้านหนูบ้าง เข้าใจยัง
ข้าเข้าใจ
สาธุ สาธุไปได้ มารีบมาเกิดมันเป็นแม่ทัพในกองตามนี้
มาช่วยประเทศชาติปัจจุบันดีกว่า
อ้าวเยอะแยะโอ้โหปัดไม่ไหว
ใช่ เดี๋ยวว่าแต่นายร้อยเลยนายสิบอะเลิกเรียนมายืน
ยืนเรียงกันเลย
ป้ายรถเมล์นี่สาวนี่กิ๊กแก๊กกิ๊กแก๊กเลย
โอ้โหนี่ได้พวกมียศนี่มันเป็นเสน่ห์แรงเขาบอก
ข้าไปไม่ได้
อะไรนะ
ข้าไปไม่ได้
ไม่เป็นไรทำใจห่างๆไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็เขาสร้างบุญสร้างกุศลปั๊บแล้วเดี๋ยวพอเขากำหนดปั๊บแล้วก็จะได้ไปเกิดเลย เพราะว่าข้อสัญญามีนี่เขาอ่ะก็รักเราอยากให้เราไปเกิดเป็นผู้เป็นคน ไม่เป็นดวงวิญญาณวิญญาณ ไม่มี ความสามารถที่จะสร้างผลงานได้หรอก พอเป็นมนุษย์
ส่งข้าหน่อยเถอะ
อะไรนะ
ส่งข้าหน่อยเถิด
ส่งอยู่แล้วเขาก็ตั้งใจบวชหรือเปล่าตั้งใจปฏิบัติอยู่แล้ว
เขาบวชให้ลูกเขาเขาไม่ได้บวชให้ข้า
เดี๋ยวจบลูกเสร็จก็ให้มาบวชให้
อ๋อจบลูกเสร็จนี่ เอาภาระของทีละขั้นทีละตอนทีละหมู่คณะไปก่อนอย่าเพิ่งน้อยใจ อย่าเพิ่งเสียใจ เดี๋ยวเขาบวชให้อยู่ดีแหละมาแสดงตัวแสดงตนแบบนี้ อย่าคิดว่าเขาไม่รักเรานะ ถ้าเผื่อเขาเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเขาอาจจะรักเราไม่ปล่อยเลยก็ได้ แต่ว่าเพราะว่าเขาเป็นมนุษย์เราเป็นวิญญาณมองไม่เห็นก็เลยไม่เข้าใจสถานะ อย่าไปโกรธเขา อย่าไปเสียใจอย่าไปน้อยใจ เดี๋ยวเขาบวชให้ลูกเสร็จปั๊บเดี๋ยวเขาก็บวชให้เลย สามีอันเป็นที่รัก เป็นทหารเอก โอ้เป็นผู้มีอะไรวะ เป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นผู้มีพระคุณต่อแผ่นดินเขาภาคภูมิใจตามนี้ อย่าเสียใจเป็นชายชาติทหาร ไม่ร้องไห้ทำไม จะได้สร้างบุญใหญ่แล้ว เดี๋ยวไปเกิดรีบๆไปเกิดเป็นนายร้อยนายพันเลยเดี๋ยวว่าเป็นนายพลอีก ถ้ายานเก่ามันมีพลังงานของการเป็นทหารนะเขาจะถูกผลักดันให้ขึ้นไปที่สูงอย่างรวดเร็วเลย
เดี๋ยววันที่16รับบุญก่อนครับ
รับบุญก่อนเลยตามนี้พระนเรศวรเขาก็มาด้วยนั่นแหละสาธุ นี่อย่าเสียใจเข้มแข็งไว้ทำงานเพื่อประเทศชาติสาธุ เธอก็รู้ตัวเหรอ
หนูเพิ่งมารู้ที่นี่แหละค่ะ
มารู้ที่นี่ว่ามีทหารดวงวิญญาณทหารติดตัวเธออยู่
ใช่ค่ะ ค่ะหลวงพ่อหนูไม่เคยรู้เลยค่ะเพิ่งจะมาที่ตรงนี้เพิ่งจะรู้ค่ะ
รู้มาที่นี่อ่ะ
เพราะที่นี่มีบทบาทเยอะเลยต้องโชว์พราวสักหน่อย
เขาก็เป็นทหารเอกไง
ใช่
เขาเป็นมือขวาใช่ไหม
ใช่
คือพวกทหารเอกของพวกไอ้เขาเรียกอะไร พระราชานี่เขาก็ถือว่าเขามีความหมายอย่างยิ่ง
ครับ พวกนายกอง ในทัพ
ตอนแรกหนูรู้ว่าวิญญาณไหนเพราะหนูไม่เคยอะไรเงี้ยหลวงพ่อหนูก็เลยคิดว่าทำไมอยู่ๆมันก็ <laughs> แบบเป็นสองเหตุการณ์
เมื่อวานนี้ที่มาร้องนู่นเหรอ
ใช่ค่ะที่ตรงเนี้ยค่ะหลวงพ่อ
เขาไปร้องอยู่นู่นเหรอ
ใช่ค่ะ
ร้องเสียงดังด้วย
เสียงดังด้วยหนูอายอะหลวงพ่อหนูไม่เคย
ไม่ต้องอายหรอกเขาร้องเองเขาก็ นี่เหมือนกัน
อันนั้นน่ะเป็นตัวก่อค่ะ
นั่นคือสตาร์ทเลยเหรอ
ใช่ค่ะสตาร์ท
จุดเริ่มต้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะหลวงพ่อแต่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองไม่เคยเลย
เขาก็ถือว่าเขาประกาศสิทธิ์ไงประกาศตัวว่าเราคือทหารเอกทหารกล้าถ้ามีใครจิตใจน้อม ระลึกถึงรวมกระทั่งถึงแบบว่าเอ๊ะ ช่างมีคุณเหลือเกินช่างเป็นบุคคลที่น่าเห็นใจน่าเคารพปั๊บพอใจเราเปิดเขา ก็ติดต่อสื่อสารเลยไง
ค่ะหลวงพ่อ
ดีละ เดี๋ยวเขาอาศัยร่างเธออีกสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพอทำพิธีแล้วแก้ไขอะไรเสร็จแล้วก็เขาก็ไปเกิดแล้วแล้วก็บวชให้เขาอีกทีหนึ่ง สื่อสารกับเทวดาอีกทีหนึ่งว่า บวชให้ลูกเสร็จแล้วบวชให้ ทหารเอกทหารกล้าสามี คู่เนื้อคู่ในอดีตชาติ กี่วันกี่วันนั่นแหละ ตามนี้ ไม่ได้
หนูขอน้ำมนต์หน่อยหนูปวดหัว
เอาละ
ขอน้ำมนต์หน่อยเจ้าค่ะ
ขอน้ำมนต์หน่อยครับปวดหัว
ปวดหัวทหารเอกชื่ออะไรก็ไม่รู้
ผมไม่รู้
เอาบุญของหลวงพ่อไปทหารเอกเอ๋ยได้ทำคุณให้กับประเทศชาติได้เสียสละลูกเมียได้เสียสละชีวิตร่างกาย บัดนี้บุญนั้นจะเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ทำให้ทหารเอกวิญญาณกล้า นั้นจะได้พบกับบุญบารมีพบกับความเจริญและในที่สุดก็ให้ได้เกิดพ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิ
สาธ
ด สาธุสาธุสาธุ
ุ สาธุ
พวกนี้ถือเป็นผู้มีคุณต่อประเทศชาติศาสนา สถาบันและประชาชนตามนี้